สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการออกรายงานนะคะ โดยรายงานในระบบเช่านี่ก็จะมีอยู่ทั้งหมด เก้า แบบค่ะ ได้แก่แผนผังแสดงสถานะการเช่า ข้อมูลล็อก ข้อมูลการขาย ข้อมูลลูกค้าและสัญญา สถานะเอกสารยื่นคำร้อง สถานะการชำระเงิน สรุปรายรับประจำวันเดือนปีแยกประเภทรายรับ สรุปหนี้สิน ยอดค้างชำระรวม รายละเอียดการค้างชำระ รายงานค้างชำระระบุงวด สถานะหนี้สิน โดยเราจะมาดูวิธีการออกรายงานแต่ละแบบนะคะ ว่าออกยังไงกันบ้างค่ะ โดยจะเริ่มที่แผนผังแสดงสถานะการเช่าค่ะ โดยให้เลือกพื้นที่ แล้วก็วันที่ค่ะ จากนั้นก็ให้กดค้นหา รายงานก็จะออกมาเป็นแผนผังเลยค่ะ โดยจะแบ่งตามสีต่างๆ ตามสถานะนะคะ อย่างเช่นมีผู้เช่าเป็นสีเขียว ถ้าว่างก็เป็นสีขาว แล้วก็ขายอยู่เป็นสีเหลืองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรายงานข้อมูลล็อก ก็ให้เลือกพื้นที่ เลือกล็อก เลือกสถานะ และรอบการชำระเงิน แล้วกดค้นหาค่ะ ลิงก์ก็จะมาที่หน้าข้อมูลล็อกนะคะ แล้วก็ให้กดออกรายงานค่ะ รายงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นไฟล์ Excel ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลการขาย ก็ให้เลือกสถานะ วันที่ติดต่อ วันที่ติดต่อล่าสุด วันที่เริ่มต้น แล้วก็กดค้นหาค่ะ จากนั้นก็กดออกรายงาน รายงานต่างๆก็จะออกมาเป็นไฟล์ Excel ค่ะ ต่อไปจะเป็นรายงานข้อมูลลูกค้านะคะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้กดเลือกพื้นที่ เลือกล็อก เลือกชื่อลูกค้า หมวดหมู่สินค้า สถานะ วันที่เริ่มและวันที่สิ้นสุดสัญญา รวมถึงรอบการชำระเงินค่ะ แล้วก็กดค้นหาค่ะ จากนั้นก็จะลิงก์เข้ามาสู่ข้อมูลการเช่า แล้วก็กดออกรายงานค่ะ รายงานที่ได้ก็จะเป็นไฟล์ Excel แบบนี้ค่ะ รายงานสถานะยื่นคำร้อง ก็ให้เลือกเลขคำร้อง พื้นที่ ล็อก ลูกค้า ชื่อหัวเรื่อง สถานะคำร้อง จากนั้นก็กดค้นหาค่ะ จากนั้นก็ให้กดออกรายงาน รายงานก็จะเป็นไฟล์ Excel ค่ะ รายงานสถานะการชำระเงิน ก็ให้เลือกพื้นที่ แล้วก็รอบการเช่า จากนั้นก็กดแสดงแผนผังสถานะการชำระเงิน รายงานก็จะออกมาเป็นแผนผังนะคะ โดยแต่ละล็อกเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันตามสถานะว่าจ่ายแล้วว่างอยู่หรือว่ายังไม่ได้จ่ายค่ะ จากนั้นก็จะเป็นรายงานสรุปรายรับประจำวันเดือนปีแยกประเภทรายรับ ก็ให้เลือกพื้นที่ เลือกประเภทรายรับ รายการคำนวณภาษี วันที่เริ่มต้นในใบแจ้งหนี้และวันที่สิ้นสุดในใบแจ้งหนี้แล้วกดค้นหา รายงานก็จะออกมาเป็นไฟล์ Excel ค่ะ ต่อไปจะเป็นรายงานสรุปหนี้สินยอดค้างชำระรวม รายละเอียดการค้างชำระ รายงานค้างชำระระบุงวด เมื่อเข้ามาหน้านี้ก็ให้กดเลือกพื้นที่ เลือกล็อก เลือกลูกค้า สถานะ รอบการชำระเงิน แล้วก็กดค้นหาค่ะ ไฟล์รายงานก็จะได้เป็นไฟล์ Excel ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรายงานสถานะหนี้สินนะคะ จะเห็นได้ว่าการออกรายงานในระบบบริหารจัดการตลาดนัดนี้ทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่กรอกข้อมูลตาม field แล้วก็ข้อมูลต่างๆก็จะออกมาเป็นไฟล์ Excel ค่ะ เราสามารถเห็นภาพรวมของระบบเช่าผ่านรายงานทั้งหมดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผนผังข้อมูลลูกค้าการขายรวมทั้งหนี้สินทำให้เราตรวจสอบรายละเอียดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ